เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 266 กฎของเมืองไร้กฎ ห่างไกลออกไปหลายพันลี้ภายในเมืองที่เจริญรุ่งเรืองตอนกลางของสหพันธ์นับว่าเมืองหลิงเฟิงที่ใจกลางเมืองมีตึกสูงระฟ้าที่เปล่งประกายสดใสราวกับหยกเนื้อดีแห่งหนึ่งที่นี่ก็คือที่ตั้งสำนักของพรรคปราณเหินสำนักใหญ่หนึ่งในร้อยอันดับแรกของสหพันธ์บนชั้นดาดฟ้ามีลมกระโชกแรงบุรุษหนุ่มรูปร่างผู้มีเรือนผมยาวถึงบั้นเอวยืนเผชิญหน้ากับเมืองอันสว่างไสวด้วยแสงไฟหลากสีที่เบื้องล่างน่าแปลกที่แสงไฟยามสะท้อนบนใบหน้าของมันกลับเผยให้เห็นแววระโมบโลภมากอย่างประหลาดท่ามกลางสายลมพัดจัดผมยาวสีเงินหยวกของมันกลับสนิทนิ่งไม่ไหวติ่งทันใดนั้นบุรุษหนุ่มรูปงามสูดลมหายใจลึกลึกอย่างยิ่งราวกับสูดเอาความมั่งคั่งรุ่งเรืองของทั้งเมืองเข้าไปในท้องของมันไม่ต่างจากปลาวาฬยักษ์กำลังกลืนกินมวลน้ำในมหาสมุทรน่าประหลาดที่สวงอกของมันกลับไม่ผองขึ้นแม้แต่น้อยหลังจากสูดหายใจยาวนานกว่า1 นาทีในที่สุดใบหน้าซึ่งเดิมทีขาวซีดอยู่บ้างของบุรุษหนุ่มก็เปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อด้วยความพึงพอใจที่น่าประหลาดกว่านั้นคือมันไม่มีท่าว่าจะหายใจออกเพียงเหลือบตามองไปที่ด้านข้าง ประมุขน้อยสำนักขุนเขาทะเลยังคงปฏิเสธข้อเสนอควบรวมกิจการของเรามีหนำซ้ำมีท่าทีแข็งกร้าวยิ่ง บริวารผู้หนึ่งใช้สองมือประคองสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาส่งให้อย่างนอบน้อมประมุขน้อยแห่งพรรคปราณเหินหรือที่รู้จักกันในนามฉลามจอมเขมือบมุมปากยกยิ้มเหี้ยมเกรียม ก็แค่เหยื่อใกล้ตายตัวหนึ่งเหยื่อที่ข้าโฉกวนอี้ขยำเอาไว้มีหรือเคยปล่อยให้หลุดรอดไปได้ มันชมชอบความรู้สึกชนิดนี้จนถึงขั้นเสพติดชมชอบเวลาที่เหยื่อดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดใจขาดดิ้นอยู่ในปากของมันเพียงเพื่อที่จะพบว่าทุกอย่างนั้นไร้ประโยชน์สุดท้ายยังคงถูกมันกัดขยำข่มเคี้ยวและกลืนกินลงไปจนหมด โฉกวนอีเป็นผู้บำเพ็ญตนประเภทบริหารจัดการวิธีทางการบำเพ็ญเพียรของมันพิสดารพันลึกนั่นคือการนำพรรคปานเหินเข้ายึดครองค่ายสำนักอื่นอย่างต่อเนื่องเสริมสร้างพรรคปานเหินให้ยิ่งกล้าแข็งมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่พรรคปานเหินสามารถกลืนกินค่ายสำนักขนาดเล็กและขนาดกลางช่วยให้มีขุมกำลังกล้าแข็งขึ้นกว่าเดิมโฉกวนอีจะสามารถดึงดูดขุมพลังอันกว้างใหญ่ราวกับท้องทะเล จากความสำเร็จนี้และเพิ่มพูนพลังฝีมือของตนแบบก้าวกระโดด ธุรกิจการค้าก็คือสนามรบสำหรับโฉกวนอี การกลืนกินสำนักอื่นๆด้วยสงครามทางการค้าก็ไม่ต่างจากการที่ผู้บำเพ็ญตนประเภทนักสู้ทำศึกสัปประยุทธ์กับสัตว์อสูรในทุ่งร้างใหญ่ นับเป็นเคล็ดวิชาฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรที่บาครังสุดโต่งชนิดหนึ่ง ขอเพียงหลับตาลง มันยังคลายได้ยินเสียงร่ำไห้คร่ำครวญอันสิ้นหวังของผู้คนในสำนักขุนเขาทะเล และรู้สึกว่าพลังนับไม่ถ้วนกำลังหลั่งไหลเข้ามาในเลือดเนื้อและวิญญาณของมัน รอจนมันกลืนกินสำนักขุนเขาทะเลลงไปอย่างสมบูรณ์ พลังขุมนี้จะไต่ทะยานขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด ประมุขน้อย ซึ่งความจริงพวกเรายังมีโอกาสเจรจากับเจ้าของสิทธิบัตรเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรอาจสามารถบรรลุข้อตกลงใหม่ร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องทุ่มเงินจำนวนมากลงไปกับการซื้อกิจการของสำนักขุนเขาทะเล บริวารผู้นี้เป็นคนสนิทของโฉกวนอี สามารถออกความเห็นได้โดยไม่มีข้อหวั่นเกรง เจ้าหมายถึงเด็กผู้นั้นหลีเหยา โฉกวนอี้หลีตาแคบลงพลางกล่าว มันไม่ใช่ผู้ที่มีสายตาแคบสั้น ตรงกันข้าม คนผู้นี้ชาญฉลาดปราดเปรื่อง มันตระหนักดีอยู่แล้วว่าเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรมีคุณค่ามากเพียงใด หากเราเป็นฝ่ายเสนอตัวไปก่อน มันจะทราบทันทีว่าของสิ่งนี้ยังมีค่ามากกว่าที่มันคิด ผู้คนไม่เคยรู้จักพอ ถึงยามนั้นมันอาจเรียกราคามากเกินกว่าที่พวกเราจะยอมรับได้ นี่ยังไม่ได้เอ่ยถึงว่า ข้าแม้ชมชอบให้โอกาสผู้อื่น แต่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายจะยินดีคว้าเอาไว้หรือไม่ ข่าวที่แล้วข้าส่งคนไปติดต่อกับมันด้วยดี ถือว่ามอบโอกาสให้แก่มันครั้งหนึ่ง แต่มันกลับปฏิเสธความหวังดีของข้า ต้องการโอกาสครั้งที่สองหรือ เช่นนั้นก็คือคลานเข้ามาวิงวอนข้าเถอะ 7 วันให้หลัง ลีเหยาอยู่บนเรือเหาะโดยสารที่กำลังเดินทางไปยังชายแดนภาคใต้ของสหพันธ์ จุดมุ่งหมายของมันก็คือค่ายภูเขามังกรอสรพิษ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่วุ่นวายที่สุดในสหพันธ์ ลีเหยาเปิดสมองกลผลึกวิเศษ มือทั้งสองดีดรัวบนแป้นพิมพ์เสมือนจริงอย่างรวดเร็ว เรียกดูรายละเอียดเกี่ยวกับค่ายภูเขามังกรอสรพิษ ด้วยความเร็ว10หน้าต่อวินาทีค่ายภูเขามังกรอสรพิษมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเมืองมังกรอสรพิษ 200 ปีที่ผ่านมาเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆในเขตชายแดนภาคใต้ของสหพันธ์แต่ในเวลาไม่ถึง100 ปีก็กลับกลายเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรมากกว่า10 ล้านคน เมืองมังกรอสรพิษเป็นที่รู้จักกันในนามดินแดนไร้กฎหมายมีตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดมีบ่อนพนันชุกชุมที่สุดและเป็นแหล่งสถิตของวงการสีเทาทุกประเภทเท่าที่มีอยู่ในสหพันธ์ซิงเหยาขอเพียงมีเงินมากพอท่านสามารถซื้อโอสถเสริมสร้างความแข็งแรงที่มีประสิทธิภาพ น่าอัศจรรย์ แต่ก็มีคุณภาพไม่แน่นอนเช่นกัน ยังสามารถซื้อหาอาวุธวิเศษต้องห้ามทุกชนิดที่ผิดกฎหมายของสหพันธ์ เนื่องจากพลังทำลายล้างอันรุนแรงเกินควบคุมของพวกมัน และแม้แต่วัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่ไม่ทราบความเป็นมาก็สามารถซื้อหาได้อย่างง่ายดายแม้ว่าในมือท่านจะไม่มีเงินมากพอ ยังสามารถเลือกหนทางที่น่าตื่นเต้นมากกว่า นั่นคือก้าวเข้าสู่สนามประลองเดิมพันที่อาบไปด้วยโลหิต ใช้ความแข็งแกร่งของตนเองไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการ กล่าวโดยสรุปก็คือเมืองมังกรอสรพิษเป็นเหมือนกับตลาดผีใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินของทุกเมืองในสหพันธ์เพียงแต่มีขนาดใหญ่โตกว่านับร้อยเท่า เป็นตลาดผีใต้ดินที่ยกระดับขึ้นอีกร้อยเท่า กลายเป็นสุดยอดตลาดผี ที่มีไว้สำหรับผู้บำเพ็ญตนโดยเฉพาะ ด้วยขุมกำลังของสหพันธ์ หากทุ่มสรรพกำลังอย่างเต็มที่ยอมสามารถขุดรากถอนโคนเมืองมังกรอสรพิษจนสิ้นซาก ทว่านับตั้งแต่โบราณกาลมันมีคำกล่าวที่ว่าชาวยุทธไร้ข้อผูกมัด นักรบเหล่านี้มีพลังแข็งแกร่ง เมื่อในมือกลุ่มอาวุธ ในใจก็บังเกิดความคิดฆ่าฟัน พวกมันไม่ได้ยินยอมเชื่อฟังสหพันธ์ไปเสียทุกเรื่องราว ผู้บำเพ็ญตนยังแข็งแกร่งกว่านักรบทั่วไปนับร้อยเท่า เป็นธรรมดาที่พวกมันไม่ยินดีถูกควบคุมโดยสหพันธ์มากยิ่งกว่า พวกมันหวังว่าจะมีพื้นที่แห่งอิสระเสรีที่พวกมันสามารถกระทำทุกอย่างได้ตามใจต้องการ ผู้บำเพ็ญตนจำนวนมากต่อสู้อยู่ในทุ่งร้างใหญ่ตลอดทั้งปี ต้องไต่อยู่บนปากเหวแห่งความเป็นความตายตลอดเวลา ความกดดันทางจิตใจที่ได้รับย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้ พวกมันต้องการสถานที่สำหรับปลดปล่อยแรงกดดันเหล่านี้ โดยไม่ต้องสนใจกฎระเบียบอันใด การจะทำลายเมืองมังกรอสรพิษบนพื้นดินไม่ใช่เรื่องยาก แต่หากคิดทำลายเมืองมังกรอสรพิษในใจของผู้บำเพ็ญตนทุกคน นั้นกลับยากเย็นแสนเข็ญมากแล้ว ธรรมชาติของมนุษย์เป็นเช่นนี้เอง ผู้บำเพ็ญตนเองก็เป็นมนุษย์ พวกมันหนีไม่พ้นอารมณ์เจ็ดกามคุณหก มีทั้งด้านที่สว่างไสวและด้านที่มืดมิด การบังคับสะกดข่มด้านมืดไม่ได้หมายความว่าด้านมืดนั้นจะหายไป แต่จะค่อยๆสั่งสมพอกพูนมากขึ้นเรื่อยๆ และทันทีที่ระเบิดออกมาจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่ที่อยู่เหนือการควบคุมโดยสิ้นเชิง ดังนั้นมีสู้เว้นที่ว่างสายหนึ่ง เปิดช่องทางให้พวกมันได้มีที่ระบายออก ยกตัวอย่างเช่นหลี่เหยา มันเป็นผู้บำเพ็ญตนที่ถือครองสมบัติวิเศษแห่งฝาดินจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องการให้ผู้อื่นร่วงรู้ความเป็นมา จึงต้องนำสมบัติเหล่านี้มาขายที่เมืองมังกรอสรพิษ แต่หากว่าไม่มีเมืองมังกรอสรพิษ มันย่อมไม่อาจขายสมบัติเหล่านี้ในช่องทางปกติทั่วไป ท้ายที่สุดอาจต้องทำการซื้อขายเป็นการส่วนตัวกับใครบางคน เป็นไปได้ว่าต่างฝ่ายต่างไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน นำมาซึ่งการลงไม้ลงมือ หรืออาจเผชิญกับเล่ห์อุบายสุดคาดคิด เกิดปัญหาตามมาไม่สิ้นสุด เมื่อเป็นเช่นนี้มิสู้ปล่อยให้เมืองมังกรอสรพิษยังคงอยู่ต่อไปเพื่อเป็นที่ระบายของด้านมืดและแรงปรารถนาที่ไร้กฎเกณฑ์ในใจของผู้บำเพ็ญตนนี่เป็นไปตามคำกล่าวที่ว่าน้ำเมื่อใสสะอาดเกินไปก็ไร้ป่ากฎเกณฑ์เถนตรงเกินไปคนก็อยู่ลำบากทุกวันนี้สหพันธ์เพียงตรากฎเหล็กสำหรับเมืองมังกรอสรพิษ2ประการประการแรกเรื่องราวภายในเมืองมังกรอสรพิษจะต้องสะสางให้จบสิ้นภายในเมืองมังกรอสรพิษไม่ว่ามีความขับข้องใจอันใดต่อกันทันทีที่ออกพ้นเขตเมืองมังกรอสรพิษจะไม่อนุญาตให้ทวงถามความแค้นต่อกันนอกเขตอีกประการที่2เมื่ออยู่ในเมืองมังกรอสรพิษความบาดหมางระหว่างผู้บำเพ็ญตนจะต้องชำระสะสางกันเองคนไม่ถามไถ่เจ้าหน้าที่ไม่สอบสวนตราบใดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่แม้ว่าผู้บำเพ็ญตนจะต่อสู้ฆ่าฟันกันจนตายก็ไม่มีผู้ใดคิดยุ่งเกี่ยวอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่ห้ามกระทำเป็นอันขาดในเมืองมังกรอสรพิษนั่นคือการที่ผู้บำเพ็ญตนประทุษร้ายหรือละเมิดผลประโยชน์ของคนธรรมดาหากสหพันธ์ตรวจพบจะทำการลงโทษอย่างรุนแรงทันทีอัตราโทษยังร้ายแรงกว่าในโลกภายนอกหลายเท่า กฎเหล็ก2ประการนี้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทุกวันนี้จำนวนเงินที่ไหลเวียนอยู่ในเมืองมังกรอสรพิษในแต่ละวันมีมากกว่าพันล้านบรรดากองกำลังหลักในเมืองล้วนแฝงไว้ด้วยเงื่อนเงาของสำนักใหญ่อันดับต้นๆของสหพันธ์กองกำลังเหล่านี้รวมผนึกกำลังเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยภายในเมืองมังกรอสรพิษเป็นอย่างดีไหนเลยจะปล่อยให้คนรุ่นหลังที่บ้าคลั่งไม่กี่คนมาทำลายกิจการที่ทำกำไรวันละหลายร้อยล้านของพวกมันได้และสำหรับเราคนธรรมดาพวกมันมีสวัสดิภาพอันมั่นคงอยู่ภายใต้กฎเหล็ก2ประการไม่เพียงแต่ไม่ต้องห่วงกังวลว่าผู้บำเพ็ญตนจะข่มเหงรังแกพวกมันผู้บำเพ็ญตนเหล่านี้ปกติใช้จ่ายมือเติบยิ่งวันใดมีโชคในการประลองหรือบ่อนพนันการที่จะตกรางวัลให้แก่พวกมันสัก 30,000 50,000 ถือเป็นเรื่องปกติดังนั้นคนธรรมดาจึงยิ่งไม่คัดค้านการคงอยู่ของเมืองมังกรอสรพิษ 5 ชั่วโมงต่อมาเรือเหาะโดยสารลงจอดช้าๆที่เขตชานเมืองมังกรอสรพิษลีเหยาขึ้นรถไฟผลึกวิเศษใต้ดินไปยังใจกลางเมืองเดินอ้อยอิงบนถนนที่เรียงรายด้วยต้นมะพร้าวและต้นปาล์มลมทะเลเย็นสบายปะทะใบหน้ามองดูผู้คนขวักไขว่รับฟังเสียงหัวเราะต่อกระซิกกันเสียงสนทนาวุ่นวายหลี่เหยาพลันรู้สึกผ่อนคลายมีอารมณ์ผ่องใสขึ้นไม่น้อยมันไม่เคยนึกฝันมาก่อนว่าเมืองที่วุ่นวายที่สุดในสหพันธ์ดินแดนไร้กฎหมายในตำนานจะมีฉากหน้าอันสงบสันติไม่ต่างจากเมืองใหญ่อื่นๆเต็มไปด้วยท่วงทำนองที่เหนือล้ำกว่าตลาดผีใต้ดินของเมืองฝูเกอไม่รู้กว่ากี่เท่าอย่างไรก็ตามหลี่เหยาจะไม่คลายการระวังป้องกันของมันเป็นอันขาดกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างด้านในปากของมันติดตั้งอาวุธวิเศษชนิดหนึ่งเรียกว่าแมลงเปลี่ยนหน้า นี่เป็นอาวุธวิเศษที่พิเศษมากชนิดหนึ่ง ติดไว้ภายในปากสามารถปลดปล่อยกระแสพลังชีวภาพพิเศษ ช่วยให้กล้ามเนื้อใบหน้าบิดรูปไปได้ในระดับหนึ่ง ผลลัพธ์เท่ากับการเปลี่ยนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ นับเป็นอาวุธวิเศษสำหรับปลอมแปลงรูปโฉมขั้นสูง ที่ใช้งานสะดวกสบายชนิดหนึ่งสำหรับร่างกายของมันลีเหยาโคจรพลังปราณบังคับโครงสร้างร่างกายให้หดเตี้ยลงชั่วคราว เวลานี้ลีเหยาดูไม่ต่างจากผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำที่อายุมากกว่า เดินร่วม10 ปี เพิ่งกลับมาจากการต่อสู้ฮารุโหดที่ทุ่งร้างใหญ่ พร้อมที่จะสนุกสุดเหวี่ยงกับเมืองมังกรอสรพิษอันไร้กฎเกณฑ์ ผู้คน ที่เหมือนกับมันมีอยู่ทั่วไปในเมืองมังกรอสรพิษ มันสะพายเป้ทหารสีเทาอ่อน ซึ่งทำจากสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินชั้นต่ำที่พอจะมีราคาค่างวดอยู่บ้าง ข้างเอวแขวนดาบใบเลื่อยฟันโซ่เล่มหนึ่ง เพิ่มสีสันให้แก่คราบปลอมแปลงโฉมของมันอีกชั้นหนึ่ง แต่ไพ่ตายทั้งหมดของมันซุกซ่อนอยู่ภายในแหวนจักรวาล เหตุผลที่มันมาช้ากว่าที่ตั้งใจไว้เป็นเวลา7 วัน ก็เพื่อหลอมสร้างอาวุธวิเศษสำหรับต่อสู้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากอาวุธวิเศษทั่วไปแล้ว มันยังใช้เงินจำนวนมาก ซื้อระเบิดอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธาอีก50 ลูก คราวนี้ลีเหยาไม่ลืมที่จะนำเซียวเหยมาด้วย โดยซ่อนกระบี่ปีกดำไว้ในแหวนจักรวาล หากผู้อื่นไม่มาตอแยมันก็นับว่าประเสริฐสุด แต่หากมันมีโทสะขึ้นมา ก็สามารถโยนระเบิดอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธา50 ลูก เข้าไปในรังของศัตรูแล้วขี่กระบี่ปีกดำหนีหายเข้ากลีบเมฆในทันทีไม่มีผู้ใดสามารถไล่ตามมันทัน ขณะที่ครุ่นคิดถึงตอนนี้ลีเหยาเดินมาถึงด้านหน้าตัวตึกแห่งหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมองป้ายที่เขียนว่าหอสมบัติฟ้า แวบหนึ่ง จากนั้นเดินเข้าไปด้านใน หอสมบัติฟ้าเป็นหนึ่งในตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองมังกรอสรพิษ และแม้ว่าจะเรียกว่าตลาดมืด แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องบริการที่น่าประทับใจ และมาตรฐานความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ การขายวัตถุดิบให้หอสมบัติฟ้าอาจได้ราคาต่ำกว่าเล็กน้อย แต่จะไม่มีเรื่องราวประเภทที่ว่าไม่ซื่อสัตย์และไม่เป็นธรรมอย่างเด็ดขาด หอสมบัติฟ้ายังให้บริการการคุ้มกัน เพื่อนำลูกค้าออกจากเมืองมังกรอสรพิษอย่างปลอดภัย และแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยนิดอย่างยิ่ง แต่หากเกิดเรื่องขึ้นกับลูกค้าที่ทำการค้ากับหอสมบัติฟ้าจริงๆ ขุมกำลังเบื้องหลังของหอสมบัติฟ้าจะใช้พลังอำนาจทั้งหมดล่าตัวผู้กระทำผิดด้วยความเร็วดุจฟ้าร้องไม่ทันอุดหู และจัดการสำเร็จโทษในทันที วิธีการฆ่ายังโหดเหี้ยมอำมหิตกว่าตำรวจลับของสหพันธ์เสียอีก ที่ชั้นแรกของหอสมบัติฟ้ามีห้องโถงใหญ่สำหรับการซื้อขายวัตถุดิบทั่วไป ผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำหลายสิบคนที่แทบดูไม่ต่างจากหลีเหยากำลังทำการซื้อขายกับหอสมบัติฟ้า ภายใต้สายตาประหลาดใจของพวกมันเห็นโฉมสะคร่างสูงสง่าและเยือกเย็นนางหนึ่งก้าวออกมารับหน้าผู้มาใหม่ กล่าวด้วยรอยยิ้มงดงาม ฟางเซียนเซิงยินดีต้อนรับ ท่านให้เกียรติมาเยือนหอสมบัติฟ้า ของเรานับว่าเพิ่มพูนรัศมีให้แก่พวกเราชั้นหนึ่ง เชิญทางด้านนี้ ผู้จัดการหลินของเรากำลังรอท่านอยู่ ฟางผิง นี่เป็นชื่อปลอมที่หลี่เหยาตั้งให้แก่ตัวเองในครั้งนี้ นามอันธรรมดาสามัญนนี้ เพียงสุ่มเลือกมาอย่างทรงเดชไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับตัวตนหรืออดีตของมันแม้แต่น้อย ในระหว่างทางมันได้ใช้สมองกลผลึกวิเศษทำการติดต่อกับหอสมบัติฟ้า บันทึกภาพเกร็ดย้อนของมังกรราชสีห์กลายพันธุ์ส่งให้อีกฝ่ายตั้งแต่แรก แน่นอนว่าวัตถุดิบล้ำค่าเช่นนี้ทำให้หลี่เหยากลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ของหอสมบัติฟ้าในพริบตา อีกฝ่ายถึงกับส่งผู้จัดการอาวุโสออกมาด้วยตัวเอง หากไม่ใช่ว่าหลี่เหยาไม่อยากให้เอิกเกริกเกินไป หอสมบัติฟ้ายังจะส่งกระสวยบินพิเศษไปรับตัวมันเสียด้วยซ้ำเด็กน้อยผู้นั้นจะต้องถือครองสมบัติล้ำค่า โชควาสนา นับว่ามีโชควาสนาเทียมฟ้าโดยแท้ ข้ามีความใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าจะเป็นเช่นเดียวกันกับมัน ได้รับเชิญไปยังห้องรับรองลูกค้าพิเศษเหนือชั้น10มีผู้จัดการอาวุโสคอยให้การต้อนรับด้วยตัวเอง ผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำหลายคน อุทานเอ็ดอึงในใจ แต่ละคนจ้องมองหลี่เหยาด้วยสายตาอิจฉาเลื่อมใสถึงที่สุด